อ่ะไม่เป็นไรตัวตัวก็พอ
បាទ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
អត់អ្នកគ្រូមើល
ว้าว อยากให้เห็นข้างหน้ามาก ข้างหน้าสวยมาก
អូខាងមុខនោះពិតជាស្រស់ស្អាតមែនទែន
ไม่คิดว่าจะทำได้แบบ perfect ขนาดนี้
នឹកស្មានមិនដល់ថាអាចធ្វើបាន perfect
อ่าคุณครูสอนนิดเดียว
អ្នកគ្រូគាត់បង្រៀនតែ បន្តិចបន្តួច ទេ
แต่นักเรียนต่อยอดได้เยอะมาก
ប៉ុន្តែសមាជិកស្ដាប់វិញគឺរៀនបានច្រើន
เป็นได้ทั้งอ่าจือฮุยอ่ะที่เป็น conductor ได้ด้วย
បាទអាចធ្វើកាយវិការអញ្ចឹងបានទៀត
หลายจะหลายชื่ออ่ะอันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนโชว์โฉมหน้าของเราทำด้วยแล้วก็ทำไปไป go
បាទអញ្ចឹងយើងបង្ហាញខាងមុខវិញ
四
ដើម្បីឲ្យសមាជិកយើងបានឃើញ
五อ้ายทั้งกูนี่ ทีมละห้าคะแนน
ក្រុមប្រាំពិន្ទុ
好，请坐，谢谢ครับ
សូមអញ្ជើញ អង្គុយ។
好บทต่อไป。